นะคะก็มีเกรซนะคะที่จะมาให้ความรู้นะคะในการที่เราจะทำการตลาดนะคะหลังจากที่เราใช้สินค้าของเรานะคะไปแล้วนะคะว่าจะเอาไปทำการตลาดยังไงนะคะวันนี้นะคะมาพบกับเกรซท่านนี้นะคะที่จะมาบอกนะคะเคล็ดลับในการที่เราจะทำการตลาดกับสินค้าที่ชื่อว่านะคะ นาร่านะคะนาร่านะคะประวัติของเกรซนะคะก็ท่านนี้นะต้องบอกว่านะคะท่านมีประสบการณ์นะคะในการทำธุรกิจ ส่วนตัวนะคะเยอะมากๆเลยหลายๆประเภทมากๆเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่งนะคะค่ะประวัติของเกรซนะคะก็คือท่านจบปริญญาตรีนะคะการสื่อสารที่มรามคำแหงนะคะแล้วนะคะเป็นธุรเอ่อเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะส่วนตัวเยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะขายผ้าไทยตลาดโบเบ้นะคะแล้วก็ซื้อยืดในตลาดจตุจักรนะคะแล้วก็มีร้านค้าออนไลน์ด้วยนะคะขายผ้าไทยนะคะแล้วก็มีอ่าเป็นเจ้าของธุรกิจน้ำน้ำหวานนะคะปัจจุบันนะคะก็ดำรงตำแหน่งนะคะ Sapphire Executive นะคะอ่ะท่านใดที่พร้อมแล้วนะคะเราจะมาพบกับเกรซของเราในวันนี้นะคะก็ขอเสียงกดแปดกดเก้านะคะต้อนรับนะคะเกรซ ท่านต่อไปนะคะก็คือคุณ วิชรานะคะจันเสถียรนะคะหรือว่าคุณปุ้มนะคะพี่ปุ้มของเรานะคะอ่าขอเรียนเชิญเกรซค่ะ ส่งไมค์เลยนะคะ
ค่ะก็สวัสดีขอบคุณ เอ็ม ซี คุณสอนนะคะขอบคุณมากๆนะคะก็สวัสดีทุกท่านนะคะ อ่าผู้วชิราจันเสถียรนะคะก็ตำแหน่ง Sapphire Executive เนาะก็ขอบคุณ เอ็ม ซี นะคะได้เล่าถึงประวัติส่วนตัวไปแล้วนะคะก็ ขอบคุณ guest ทั้งสองท่านก่อนนะคะฮอตมากๆเลยทั้งพี่เต๋าพี่ลิสานะคะสาวไทยสาย strong นะคะสุดยอดมากๆเลยทำให้ปุ้มเนี้ยฮอตเลยนะคะตอนนี้อยู่ไม่ติดแล้วไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงปุ้มชัดเจนไหมคะได้ยินเสียงรบกวนกดห้าให้ด้วยค่ะ โอเคได้ยินเรียบร้อยนะคะก็ แนะนำตัวเองแล้วนะคะคนที่แนะนำปุ้มเข้าสู่ธุรกิจเจเนสก็คือคุณซาร่าคุณหมอไอรอนนะคะปุ้มอยู่มีอัพโค้ดนะคะคุณรูบี้พิวิทย์ภูเก็ตนะคะแล้วก็คุณหนุ่มเดนายนะคะอ่ะอยู่ภายใต้สายงานของไดมอนด์น้องป๊อตน้องเหมียวนะคะแล้วก็ขอบคุณไปถึงพี่ธเนศพี่กบนะคะที่ทำนำธุรกิจเจเนสเข้าสู่ประเทศไทยขอบคุณไปถึงบริษัทเจเนสเจ้าของบริษัทเจเนสเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะทำให้ปุ้มเนี่ยได้เข้ามาสู่ธุรกิจนี้นะคะเป็นธุรกิจปุ้มเป็นใครปุ้มเป็นแม่ค้าค่ะขายเสื้อผ้าอยู่จตุจักรเหมือนที่โค้ชสอนบอกเลยนะคะ สนใจธุรกิจออนไลน์เพราะรู้ว่าวันหนึ่ง การที่เราไปนั่งเฝ้าร้านเนี่ยมันเมื่อเราแก่ตัวมาเราไม่สามารถทำได้แน่นอนนะก็เลยสนใจเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์มากๆก็ทำให้ปุ้มเนี่ยได้ได้มีโอกาสนะคะได้เข้ามาศึกษา ธุรกิจเจเนสนะพอศึกษาแล้วรู้สึกว่าโหมันดีมากๆเลยนะคะสามารถทำได้ทั่วโลกเลยนะก็ ทำให้ตัวเองเนี่ยค่ะตัดสินใจเลยนะคะว่าจะต้องทำธุรกิจเจเนสให้ประสบความสำเร็จ ให้ได้เลยนะคะ ประวัติของปุ้มก็คือทำตั้งแต่ออฟไลน์นะ ปกตินี่คือจะเป็นคนที่ขายเสื้อผ้าขายอะไรตามตลาดนัดเป็นออฟไลน์มาตลอดนะคะ มันผ่านมา สี่ห้า ปีทำให้โลกออนไลน์เนี่ยมันมาเร็วมากทำให้เราเนี่ยอยู่เฉยไม่ได้ค่ะ เข้ามาศึกษาเรื่องธุรกิจออนไลน์ด้วยการที่ลองเอาเสื้อผ้าเนี่ยค่ะ มาขายในโลกออนไลน์ดูโดยการสร้างเพจแล้วก็ยิง ad โฆษณานะคะทำให้เราได้ผลลัพธ์จากการขายของบนโลกออนไลน์ก็เลยสนใจว่ามันมันต้องยอดเยี่ยมแน่ๆเลย ก็ตัดสินใจอย่างที่บอกว่าตัดสินใจเต็มที่เลยว่าลุยเจอเนสแน่นอนค่ะ สิ่งที่ปุ้มตัดสินใจมาปุ้มได้อะไรนะคะ ได้อะไรจากธุรกิจเจอเนสได้ท่องเที่ยวค่ะ ได้ไปในที่ที่เราไม่เคยไปนะ ในอดีตนั้นปุ้มไม่เคยเลยนะคะ ที่จะได้ไปต่างประเทศ อ่า นั่งเครื่องบินเคยค่ะ แต่ไปไกลสุดก็คือไปเชียงใหม่ แล้วก็จังหวัดอุบล อันนี้คือเป็น เป็นสิ่งที่เราเคยได้มาในชีวิตนะคะ แต่หลังจากที่เข้าสู่ธุรกิจเจอเนสแล้วนะคะ มีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศถึงจะเป็นประเทศแถบเอเชียนะคะ แต่เราก็ได้นั่งเครื่องบินไปต่างประเทศรู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากๆเลยนะคะ ทั้งมาเลสิงคโปร์เกาหลีนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็เชื่อว่าเราอยู่ในธุรกิจนี้ยังไงเราก็ได้ไปที่เราต้องการแน่นอนนะคะ เชื่อว่าทุกท่านก็ได้ไปแน่นอนนะคะ ผ่านมาได้อะไรนะคะ ในธุรกิจนี้แล้ว สิ่งที่ปุ้ม วันนี้นะคะ อยากมาแบ่งปันเกี่ยวกับความประทับใจของสินค้าตัวหนึ่งนะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านก็คงได้ทานมาแล้วได้ลองมาแล้วนะคะ ตัวปุ้มเองนั้นก่อนหน้านี้นะคะ ไม่เคยได้รู้จักนารา เพราะว่ามันยังไม่เข้าไทยเนาะ สินค้าได้ลองทานทุกตัวแล้วประทับใจหลายตัวค่ะ แต่ว่าทำไมถึงอยากแชร์เรื่องนาราวันนี้ก็บอกเลยว่า ก่อนหน้านั้นที่ปุ้มว่าเคยเคยเล่าว่าได้ไปเกาหลีเนาะ ปุ้มได้ไปทำงานค่ะเกี่ยวกับอ่าเป็นงานอ่าเกี่ยวกับงานอีกด้านหนึ่งนะ มันจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่ทำเลยนะ คือเรา อดีตนะ เป็นการขายเสื้อผ้าเนาะ เป็นแม่ค้านะ หลายๆกิจการที่เล่ามาทั้งหมดมันเป็นอดีตไปแล้วนะ ปัจจุบันนะคะ ปุ้มทำธุรกิจเจอเน็ต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็มีงานพาร์ทไทม์นะ ด้วยการไปเรียนนวดแผนไทยค่ะ ด้วยความที่เราอยากท่องเที่ยวไปทั่วโลกเนี่ย เรารู้ว่านวดแผนไทยเนี่ยเราทำงานที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ เพราะว่าต่างชาติเขายอมรับในการนวดไทยนะ และปุ้มก็ตัดสินใจไปเรียนนะคะ เพื่ออยากเดินทางไปต่างประเทศ แล้วก็เริ่ม support การทำงานของเจเนสด้วยนะคะ เราอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ก็สามารถทำงานได้เหมือนกัน อันนี้เลยตัดสินใจมากๆเลยนะ แล้วก็ทำให้ปุ้มเนี่ยได้ไปทำงานที่ประเทศเกาหลีนะ นวดแผนไทยนะ ตอนนั้นเราไม่เคยรู้เลยว่าชีวิตต่างแดนเป็นยังไงคะ อยากลองก็ตัดสินใจไป สิ่งหนึ่งที่ที่ไม่เคยเจอเลยก็คืออากาศมันเย็นมากค่ะ อากาศเย็นมากๆ ลบสิบเอ็ด คือปุ้มเนี่ยปกติเป็นคนผิวแห้งมากๆ แล้วก็กลัวความหนาวมากๆนะคะ แค่ลบสิบหกเนี่ยชาวบ้านเขากำลังเย็นเนี่ยแต่ตัวเองไม่นะ คือลบสิบหกเนี่ยปุ้มต้องใส่เสื้อแขนยาวและหนาด้วยนะ คือคือแอร์ธรรมดาที่มันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศาก็ใส่เสื้อแขนยาวนอนนะ เป็นคนที่ขี้หนาวมากๆ แล้วก็กลัวความหนาวมากผิวจะแห้งหยาบกร้านมากๆเลยนะคะ พอไปอยู่เกาหลีเนี่ย อากาศเย็นแล้วเราก็ทำงานดักหนักนะคะแล้วก็ดึกด้วยทำให้เราต้องมองหาอาหารเสริมที่เรา ที่เรากินเรารู้ว่าต้องเป็นเจอเนสแหละเจอเนสในเกาหลีก็มีเราก็เลยไป search หานะคะแล้วก็สั่งซื้อรีเซิร์ฟแล้วก็เซนฟิตมากินเพื่อจะให้ดูแลตัวเองเนาะเราทำงานหนักมาก ทีเนี้ยไปเห็นนาลาคอลลาเจนก็เลยเอ๊ะตัวนี้เหมือนเคยได้ยินเขาพูดถึงแต่เรายังไม่เคยได้กินที่เมืองไทยเนาะก็เลยสั่งมากินค่ะสามตัวเลยรีเซิร์ฟเซนแล้วก็นาลานะคะทีเนี้ยบังเอิญสั่งมาแล้วมีเพื่อนเนี่ยเขารู้จักนะคะที่ที่ที่ทำงานด้วยกันเนี่ยเขาเคยกินรีเซิร์ฟเขาก็เลยขอซื้อรีเซิร์ฟแล้วก็ตัวเองก็เลยยังไม่ได้กินรีเซิร์ฟนะคะแล้วก็กินแต่เซนนะคะเซนเนี่ยจะกิน อ่ากินตอนเช้าเนาะแล้วก็ลองกินนาลานะคะนาลาเนี่ยเรากินก่อนนอน อ่าตอนนั้นอาการที่เป็นอยู่นะคะอาการที่ปุ้มเป็นอยู่จากการทำงานหนักๆนี่นะคะสิ่งหนึ่งเลยปุ้มหนาวมากหนาวแล้วก็ปวดตามข้อตามเข่านะเวลาเรานวดเนี่ยอ่าที่นอนของลูกค้าเนี่ยจะแปรกับพื้นนะคะไม่ใช่เตียงเนาะจะปูกับพื้นเลยแล้วเราต้องนั่งคุกเข่าเพื่อนวดลูกค้านะคะมันทำให้เราใช้แรงเยอะแล้วก็ใช้เข่าเยอะมากและอากาศเย็นเนี่ยมันทำให้เราทรมานมากๆปุ้มได้ลองทานตัวนาลาเนี่ยค่ะจริงจังมากๆเลยเพราะเราอยากรู้ว่ามันจะดียังไงมันจะดียังไงมันได้ผลยังไงนะคะแล้วกินกินแบบจับผิดเลยกินเช้ากินเย็นกินเช้ากินเย็นผ่านไปประมาณห้าวันไม่ถึงอาทิตย์นะเพราะว่ากล่องหนึ่งมันมีสิบห้าซองถูกไหมปุ้มกินไป อ่าประมาณ ประมาณไม่หมดกล่องอ่ะยังไม่หมดกล่องเหลืออยู่ประมาณห้าหกซอง ไม่ได้สังเกตตัวเองแต่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยลุกลุกง่ายไปง่ายไม่ไม่ปกติลุกแล้วจะต้องเท้าขึ้นกับใช้มือสองข้างเท้านึกออกไหมคะแบบเหมือนเหมือนอาการแบบปวดหัวเข่ามากๆอ่ะแล้วมันเดินลำบากมาก พอผ่านไประยะหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราลุกขึ้นง่ายจังไม่รู้สึกปวดเข่าแล้วเหรอมันหายไปตอนไหนลืมสังเกตตัวเองเหมือนกันแล้วเพื่อนก็ทักว่าเออไปทำอะไรมาไปกินอะไรมาก็เลยวันหลังมาก็เลยลองสังเกตตัวเองอีกคราวนี้รู้เลยว่ามันเกิดจากนาลานี่แหละแล้วกลับมาสังเกตผิวตัวเองนะผิวดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยก็เลยทำให้สั่งนาลามาอีกนะคะแล้วเพื่อนๆที่ร้านนวดนะคะมีทั้งหมด สิบห้าคนก็สั่งนาลากับปุ้มหกคนเลยทีเดียวต่างคนก็อยากกินมีอาการเหมือนๆกันเลยนะหมอนวดมีอาการเหมือนกันเลย ทุกคนกินและทุกคนก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกันเลยค่ะแบบเขาสังเกตตัวเขาเองนะคะว่าที่เขาปวดตามมือตามนิ้วมือที่เราใช้แรงเยอะๆเนี่ยเขาดีขึ้นดีขึ้นแบบชัดเจนมากๆนะคะทำให้ปุ้มประทับใจมากๆและมามาสังเกตผิวพรรณตัวเองนะผิวดีขึ้นใสขึ้นและไม่หยาบกร้านนะแล้วก็เล็บเนี่ย อ่ะรู้สึกว่ามันเงาเงาและแข็งแรงขึ้นผิดปกติที่เราเคยเป็นนะคะจากเมื่อก่อนเนี่ยเล็บตามจมูกเล็บเนี่ยมันจะด้านๆฉีกขาดนะคะ อ่ะพอทานนาลาแล้วมันไม่เป็นนะคะผิวดีขึ้นผิวตามจมูกเล็บเนี่ยดีขึ้นเรียบขึ้นไม่แข็งไม่กระด้างนะคะแล้วก็เล็บเป็นมันเงาและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่สังเกตได้ง่ายๆเลยคือปกติตื่นเช้ามาเนี่ยผมจะร่วงเวลาสระผมเนี่ยมันจะติดมือออกมาเลยแล้วปุ้มเนี่ย เป็นคนที่ดัดผมเพื่อให้ผมมันมันมันอยู่ตัวเนาะอยู่ทรงเพราะว่าเราเรา คือมันง่ายแก่การดูแลตัวเองค่ะก็จะดัดผมทีเนี้ยผมเวลาสระเนี่ยมันจะหลุดติดมือออกมาเป็นแบบเยอะมากๆและตามพื้นห้องน้ำนี่จะเยอะมากนะคะ พอทานนาลาไปกล่องที่สองเนี่ย ผมไม่ร่วงเลยนะคะตามที่นอนนี่ไม่มีผมร่วงเลยเลยตกใจว่าเฮ้ยมันได้ผลขนาดนั้นเลยเหรอสิบห้าซองผ่านไปนะคะแล้วกล่องที่สองผ่านไป อ่าไม่ยังไม่หมดกล่องนะสิ่งที่เกิดขึ้นกับปุ้มเนี่ย คือผิวเราเนี่ยมันใสแล้วมันดูออร่าขึ้นมากๆกับแบบสังเกตตัวเองแล้วเพื่อนเนี่ยทักคนรอบตัวนี่ทักหมดเลยนะถ่ายรูปลงเฟซเนี่ย เพื่อนทักมาเลยว่า ทำอะไรอ่ะไปอยู่เกาหลีทำไมดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลับมาบ้านนะตอนกลับมาประเทศไทยเนี่ยทีมงานใครๆก็ทักไปหมดเลยว่าไปกินอะไรมาบอกเลยว่านาลาอย่างเดียวเลยนาลาจริงๆค่ะก็ประทับใจมากๆนะคะแล้วก็ทำให้ผลลัพธ์ตรงนี้นะคะก็ทำให้เราเนี่ยขายสินค้ากับเพื่อนที่เป็นหมอนวดได้นะทุกวันนี้ก็คอนแทคกันอยู่แล้วก็มีมีเพื่อนนะคะที่ทักในจากการที่ปุ้มไลฟ์สดในเฟซนะคะพูดเรื่องสาววัยทองเกี่ยวกับวัยทองที่เราเจอปัญหาอยู่นะคะที่ผิวพรรณหยาบกร้านหรืออารมณ์แปรปรวนอะไรอย่างนี้นะเราอยากขาย เอ โฟ แล้วก็นาลานะคะเราก็พูดเรื่องวัยทองไปก็ทำให้มีเพื่อนทักมาแล้วก็ปิดขายนาลาได้นะเพราะว่าเขาอยากลองเหมือนที่เราลองเหมือนที่เราพูด present สินค้าเราไปว่ามันดียังไงมันเป็นคอลลาเจนยังไงมันดียังไงแล้วกินแล้วเขาจะได้อะไรทำให้เขาอยากลองนะก็ ทำให้ปิดการขายได้รู้สึกว่าสิ่งไหนที่เราประทับใจเนาะพอเราได้กินได้ใช้แล้วเราประทับใจแล้วเราแชร์ออกมาจาก inner แชร์ออกจากความรู้สึกเราจริงๆนะไม่ต้องไม่ต้องคาดหวังวิชาการนะคะก็คือเอา inner ล้วนๆเลยสิ่งที่เรากินแล้วเราดีเราพูดออกไปเลยว่าเรามันดียังไงมันประทับใจยังไงนะบอกเขานะคะ เขาก็จะซักเราอยู่นั่นแหละว่ามันดีจริงไหมบอกว่าอยากรู้ก็ต้องลองแต่ตัวปุ้มเนี่ยได้ผลลัพธ์แบบนี้พี่จะพี่เชื่อหรือเปล่าไม่รู้พี่ต้องลองถ้าพี่อยากรู้พี่ต้องลองก็ทำให้เขาตัดสินใจนะลองซื้ออ่านาลาไปสองสองกล่องนะเพื่อจะลองก็เพิ่งจะได้ลองสองสามวันนะเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมาแชร์อีกรอบนึงนะคะว่าเขากินแล้วได้ผลลัพธ์ยังไงนะส่วนทีมงานนะที่ได้กินนาลานั้นแต่ละคนได้ผลลัพธ์มากๆนะชัดเจนมากๆและประทับใจนาลามากๆปุ้มเชื่อว่า นาลาเนี่ยทำตลาดได้ง่ายนะสำหรับผู้หญิงนะราคาเราก็ไม่ได้สูงนะเทียบกับคอลลาเจนในตลาดทั่วๆไปแล้วของเราเนี่ยมันได้ผลชัดเจนมากกว่านะราคาเราจะเทียบไปแล้วเนี่ยถูกกว่าบางยี่ห้อนะแต่บางยี่ห้อที่บอกว่าถูกกว่าเราต้องไปดูด้วยนะคะว่า ทำไมเขาถึงถูกกว่าเรามันซึมได้ดีเหมือนของเราไหมมันอ่ามันเป็นคอลลาเจนที่มีเกรด A มีคุณภาพดีเหมือนเราหรือเปล่านะลองลองไปเปรียบเทียบลองไปดูข้อมูลของเขานะสำหรับข้อโต้แย้งที่บอกทำไมของเราแพงนะลองไปดูตรงนี้นะสำหรับปุ้มนะประทับใจนารามากๆเลยนะตรงที่ทำงานแล้วก็ได้ผลลัพธ์ก็คือจากการไลฟ์สดนะคะแล้วก็การโพสต์ไปใน เฟซบุ๊ก นะคะ แล้วจะพูดเรื่องวัยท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 องกรอกหูคนวัยนี้นะเพราะว่าโฟกัสนะคะโฟกัสเป้าหมายกลุ่มนี้เลยนะเราอยู่ในวัยนี้เราจะพูดเรื่อง อะไรที่มันตรงกับเราที่มันเป็นความจริงของเราเนี่ยเขาสัมผัสได้แล้วเขาก็อยากคุยกับเราอยากรู้ว่าเราทำอะไรอยู่อยากรู้ว่าเรากินอะไรอยู่เนี่ยก็ทำให้เราได้แชร์กับเพื่อนๆกลุ่มวัยเราๆนะคะก็ลองดูนะคะลองดูอยากวันนี้ก็อยากจะแชร์ประมาณนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่า ตอนนี้กี่นาทีแล้วเอ่ยเนาะยังมีเวลาอยู่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับผลลัพธ์ที่ปุ้มได้นะเป็นการกินจากตัวเองนะคะแล้วก็แชร์จากความรู้สึกตัวเองนะก็ทำให้เพื่อนๆคนรอบตัวเนี่ยอยากกินด้วยอยากรู้ว่านาราคืออะไรนะคะ ความประทับใจล้วนๆเลยค่ะวันนี้นะคะถ้าเพื่อนคนไหนนะยังไม่ได้ลองก็อยากให้ลองดูนะคะว่าของเรานะคะดียังไงนะจะได้บอกกับผู้มุ่งหวังหรือบอกกับ วี ไอ พี เราได้ว่า นาราเรามันแตกต่างกับตลาดยังไงนะคะกินให้มันได้ผลลัพธ์กับตัวเองกินแบบจับผิดนะคะว่าของเรามันได้ผลอะไรชัดเจนยังไงนะคะแล้วเราก็จะแชร์ออกมาจากความรู้สึกล้วนๆเลยนะคะตรงนี้ไม่ต้องไปจำของคนอื่นมาเพราะจำของคนอื่นมาเวลาพูดไปมันก็ลืมอยู่ดีนะคะให้มันได้ inner ให้มันได้ความรู้สึกของเรานี่แหละค่ะแบ่งปันออกมาจากความรู้สึกความจริงของเรานี่แหละแล้วคนฟังเขาสัมผัสได้ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะถ้ายังขายนาราไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะวันนี้กลับไปกินก่อนนะคะกลับไปกินมันก่อนกินจริงๆนะคะ ถ้าเรากินแล้วเราขายได้แน่นอนค่ะอันนี้ปุ้มเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะขอฝากคำคมไว้นะคะคนสำเร็จนะคะสำเร็จท่ามกลางความไม่พร้อมนะแต่คนที่ไม่สำเร็จมักจะรอความพร้อมก่อนเสมอนะคะลงมือทำวันนี้เลยค่ะขายได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะแต่เราทำอย่างต่อเนื่องยังไงก็ขายได้แน่นอนเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะส่งไมค์คืน เอ็ม ซี เลยค่ะ